โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขอดูในนี่ก่อน ขึ้นมายังขึ้นมายัง ขึ้นมายัง เออมันขึ้นเป็นละเป็นบอทไอ้ broadcast แล้วแต่ว่าไลฟ์ยังไม่เดิน แสดงว่ารอมัน delay ก่อน แต่ว่าน่าจะไม่นานละ
มึงปรับ มึงปรับ delay ไว้กี่นาทีอะ
ไม่ได้ปรับ delay เอาไว้เพราะไม่รู้มันปรับยังไง
อ๋อโอเค โอเค
เออเนี่ยขึ้นมาละ มาเดี๋ยวเล่นต่อกันเลย
<laughs>
กระทะคึงเกคิงไอ้เหี้ย เฮ้ยอาจารย์อะไรอยู่ข้างหลังน่ะไม่มีอะไรทั้งนั้น ต้องไปรอภารกิจมันขึ้นมาใหม่รอให้มันดึกใหม่ วันนี้กูทำอะไรที่มันน่าสนใจดีกว่า มันไม่ค่อยมีอะไรให้กูทำนะเนี่ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เฮ้ย โอ้โอ้ยแม่ เนี่ยกลับมาอีกรอบนึงเออ
Hey, Beatrice, what's wrong?
ร้องเหี้ยอะไรเป็นอะไรไหม สองอย่าง
Two things. Firstly, my cold sores are totally acting up again.
อย่างแรกคือตุ่มที่มันเกิดอยู่ตรงปากฉันมันเริ่มกำเริบอีกแล้วอิ้วน่ารังเกียจ
Ew, gross.
Secondly,
ว่ะและอย่างที่สองนะอาจารย์
Mr.
แฮตทริกอ่ะเขาเห็นฉันกำลังเขียนไดอารี่
Hattrick saw me writing in my diary during class, and he took it and he locked it in his desk.
อยู่ในคลาสอ่ะเขาก็เลยยึด ไปแล้วเอาเข้าไปในโต๊ะแล้วก็ล็อก เอาไว้เลยอ่ะแล้วก็บอกว่าเขาจะเอาไปให้ครูใหญ่วันพรุ่งนี้อ่ะ
And he says he's going to give it to the principal tomorrow. If anyone sees what's in there, I will just
ถ้าเกิดว่าใคร ก็ตามเห็นมัน นะ ฉันจะ
die.
ตาย
It's really personal.
มันเป็นของส่วนตัวนะ
Yeah, well, nothing like having the whole school know your deepest secrets.
ก็แน่นอนไอ้เหี้ย
Makes your teenage years go by in a flash.
เอาตรงนั้นคนทั้งโรงเรียนรู้ ความลับเธอมันไม่เป็นไร
Yeah, well,
หรอกอ๋อเดี๋ยวก็จะรู้เอง
you'll soon find out.
Me?
อ่ะฉันเหรอ
Why?
ทำไม อ่ะ
In the diary, I
ก็ใน ไดอารี่อะฉัน
talk a lot about you and me.
เขียนเกี่ยวกับนายแล้วก็ฉันเยอะๆมากเยอะมากๆเลยเฮ้ยมันไม่มี
What? There is no you and me.
Yeah,
เธอกับฉันนะใช่ใช่มันมีเห็นป่ะ
there is. See, first you rescued my notes from Mandy, and
อย่างแรก คือนายช่วยฉันจาก แมนดี้แล้ว
then we fell in love, and
ฉันก็ รู้สึก
Oh.
you brought me flowers and wrote me poetry and showed this kinder, sensitive side that soon the whole world is gonna know about.
ตกหลุมรักนายเอาดอกไม้มาให้ฉันเขียนกลอนมาให้ฉัน อืม แล้วก็ แล้วหลังจากนั้นทั้ง โลกก็จะรู้เรื่องนั้น
We're like doomed lovers.
และหลังจากนั้นเราก็เหมือนกับ
Enough!
doomed lover โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูกลับ
Okay, I'll get your book back.
มา
Then we can kiss.
แล้วเราก็สามารถ จูบกันได้
The cold sores aren't contagious once they start to scab over.
ก็นะ เออเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไปเรื่อยเลย แล้วประเด็นคือเบียทริสแม่งเสือกแบบ
อืม
ลุคแม่งเหมือนเพื่อนกูคนหนึ่งมากอะไอ้เหี้ยเพื่อนตอนมปลายกูเหี้ย
โอเค
เออ อย่างเหี้ยเลย เราต้องแอบเข้าไปในโรงเรียนตอนดึกเว้ยภารกิจนี้มันให้ทำตอนดึกก็เพราะอย่างเงี้ยแหละเราต้องมันเป็นภารกิจ stealth เว้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวนะ ตายซะมึงอะไรนะ โรงเรียนเขาให้มึงมาเรียน มึงเสือกมารักไอ้ห่ามึงเดินจับมือกันเลยกูเห็นกับตามึงเป็นเด็กประถมนะเว้ย
อืม
คือโรงเรียนมันเป็นโรงเรียนที่แบบมันรวมทั้งเด็กประถมและเด็กมัธยมรวมกันอะประถมนี่คือประถมปลายนะ เข้าไม่ได้อ๋อกูรู้แล้วมันเข้ายังไง
อืม
กูต้อง มันต้องปีนเอาไอ้เหี้ย ถ้า prefect มาเห็นเขาจะรู้สึกไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เออนี่ได้ละ ปีนงี้เลยเหรอเนี่ย แม่งโคตร reference หนังรักอะไอ้สัตว์ แต่นี่คือเราไปขโมยของ เออ นี่อะไรวะนะ การ์ด TNT ทำไมถ้าไม่เหมือนในมือเวอร์ชันมือถือไม่มีนะเนี่ยหรือมีวะกูจำไม่ได้
ไม่รู้
กิ้งเดินเดินที่อะไรของมันวะนะช่างมันเถอะ โอเคโอเค ดูใน map ดูใน map ระวังระวัง stealth เหี้ย stealth prefect มันเปิดไฟฉายเลยเหี้ยหลอนจัดอะ ตอนนี้เรามีความผิดในข้อหา แอบ แอบยังไงเดี๋ยว แอบเข้ามาในโรงเรียนในเวลาที่เขาไม่อนุญาต
ยามวิกาล
แอบเข้ามาในยามวิกาล กูจะลงทางบันได โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยดีโอ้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  ดีนะเกมนี้ระบบ stealth เอ้ยไม่ไอ มันไม่มีระบบฟังเสียง NPC มันฟังเสียงไม่ได้ ไม่งั้นไม่งั้นนะมันจะเหี้ยมากเว้ย
อืม
เกมแม่งเล่นยากเลย มันง่ายเพราะว่ามันวิ่ง stealth ได้นั่นแหละโคตรเจ๋งอะ หรือ NPC มันมีระบบฟังเสียงกูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเกมเนี้ยมันจะมี stealth อีกแน่นอนเว้ย มันจะมี stealth อีกในอนาคต
อืม
โอเคโอเคโอเค โอ้ไม่เคยเห็นห้องนี้เลยนะแทบไม่ได้เห็นห้องนี้เลยนะเนี่ย ทีนี้เว้ยต่อไปมันจะมีให้อ่านโน้ตเว้ยเขาบอกว่าห้าม ปีทิตบอกว่าอย่าแอบเอาไปอ่านคนเดียวนะเว้ยแต่เราก็อ่านอยู่ดี ไอ้จิมมี่เอ่อ จิมมี่เด็กใหม่คนนั้นอ่ะโคตรแบบแม่งโคตร bad เลยฉันชอบมาก bad bad teeth มีฟันที่แย่ผมที่แย่กลิ่นตัวก็แย่ ทัศนคติก็แย่และที่แย่ไปกว่านั้นมันมีบางอย่างเกี่ยวกับเขาที่ทำให้ฉันรู้สึก alluring alluring แปลว่าอะไรวะ แป๊บนึง
ไม่รู้
ดูค้นหาก่อนไม่ต้องห่วงเว้ย
อ่ะ
alluring เอ่อบางอย่างที่ท่านทำให้รู้สึกแบบ เหมือนอาการเกิดภูมิแพ้มั้ง ฉันบอกบักกี้เกี่ยวกับเรื่องที่ฉันรู้สึกเกี่ยวกับเขาแล้วเขารู้สึกจะไม่ happy เลยนะ มันทำให้ฉันรู้สึกเศร้านิดหน่อยเพราะว่าบักกี้เป็นเพื่อนที่ดีของฉันฉันเกลียดที่จะคิดว่า บางอย่างหรือใครสักคนหนึ่งในชีวิตของเขานั้น ไม่ได้ปฏิบัติกับเขาอย่างดีโอ้แล้วฉันกะไว้อันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะ เหมือนมันจะเป็นคนละวันกันสองหน้าเนี่ย โอ้ฉันกะเอาไว้แล้วฉันเดินไปอะไร ฉันเดินผ่านเขาวันนี้และเขามองมาที่ฉันด้วยไอ้เหี้ยมันเป็นตอนที่กูเล่นเมื่อกี้หรือเปล่า เขา
อืม
เขาค่อนข้างจะ free radical radical แปลว่าอะไรมะ เขาค่อนข้างจะแบบ เอ่อโคตร อีลูกันมีเขาค่อนข้างจะแบบแทบจะไม่มี แทบจะ free radical มัน ก็เรียกไง radical แปลว่าโดยรากฐาน น่าจะแบบคนไม่มีรากฐานเนี่ยเพราะฟรีแปลว่าไม่มี ฮะ อืม ตอนเนี้ยอะไรสิ่ง ฉัน รู้สึกแบบดีดีแล้วแบบรักมากเลยที่จะแบบ ทำให้อิเล็กตรอนของเราสัมผัสเข้าด้วยกันความคิดทุกอย่างของพวกเรานั้นมันค่อนข้างจะ มันค่อนข้างจะมีเคมีค่อนข้างจะเข้ากันได้ดีเลยแหละแม่งแบบไอ้เหี้ย มันทำให้ shiver shiver down my spine shiver แปลว่าอะไรวะ มันทำให้ตัวของฉันสั่นไปทั้งตัวเลยสั่นไปยันกระดูกสันหลังอ่ะ
อืม
เหี้ยเอ้ย ทั้งโลกรู้ไม่เป็นไรหรอกไอ้สัส ใจเย็นๆโอ้โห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 โอ้ กูต้องหนี กูต้องหนีกูต้องหนีโดยด่วนกูต้องหนี เอามา กูได้กลับสักที อืม อืม
Oh, there you are.
โอ้อยู่นี่เอง
Did you get it?
ได้เอามาหรือ เปล่า
Yes, I did.
ใช่ และฉันก็ไม่ได้อ่านด้วยนะ
Much obliged.
โอ้ ขอบคุณมากนะ โอ้ว้าว
Thank you for being my partner for this project.
All right.
เออ fun fact นะ ในภาพ concept art ของตัวละครเบียทริสอะมันมี concept art อันหนึ่งที่มันเป็นเบียทริสใส่ชุดชั้นในด้วยแต่เบียทริสอายุแค่15เองนะ มันแปลว่าอะไรอีกรู้ไหม
แปลว่าอะไร
แปลว่าไอ้คนที่วาด concept art แม่งคุกไอ้เหี้ย
โอเค
เฮ้ยเกี้ยอะไรวะเนี่ยแมลงสาบตัวใหญ่ปะเนี่ย เนี่ยมันมีรูปของเบียทริสแปะอยู่ในห้องเราด้วยเห็นปะ กู save กัน มันจะไม่มีภารกิจเสริมให้เราเล่นแล้วล่ะ ต่อไปก็เหลือแต่ภารกิจหลักซึ่งจะเป็นภารกิจจบ chapter 1เดี๋ยวกูจะลองหาอย่างอื่นทำกัน ไอ้สัส จะ กูยังพูดไม่ทันขาดคำเลยเออไม่เป็นไร งั้นก็รีบๆเล่นให้มันจบเลยแล้วกัน กูจะได้ไม่มีอะไรค้างคาละจะจบ chapter 1แล้ว ไอ้ภารกิจที่มันเป็นดาวที่ขึ้นน่ะอันนั้นคือภารกิจสุดท้ายของ chapter 1แล้ว หลังจากนั้นน่ะ chapter 2เราก็จะปลดล็อกเดินเข้าไปในเมืองได้แล้วเว้ย โคตรเจ๋ง ดีนะกู save เอาไว้ไอ้เหี้ย เล่นให้จบเลย ภารกิจมันทำอะไรนานอยู่ มันสมาธิสั้นไอ้เหี้ยดูดิ โอ้อยู่นี่เอง
There you are. Come on, I found something incredible.
เอาเร็วๆฉัน เจออะไรที่มัน
Hold on, relax, man.
incredible มาก
I can't keep getting in trouble.
น่าเหลือเชื่อ เฮ้ยใจเย็นฉันไม่อยาก
I can't get expelled again.
เข้าไปอยู่ในปัญหาไม่ อยากโดนไล่อีกรอบนึง
It's always about me with you.
ไม่ มันจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับกูและมึง
Me, me, me.
มึงเอะกูกูกู
I'm thinking bigger picture, and you're worrying about getting into trouble?
เห็นภาพใหญ่ ขึ้น มึงกำลังเป็นห่วงโอ้
You know what? You really are something.
มึง เป็นอะไรสักอย่างแน่นอน
What bigger picture?
ภาพใหญ่อะไรวะก็
We are
เรา จะ take over โรงเรียนนี้
gonna take over the school.
We are not taking over anything right now.
เราจะไม่ take over อะไรก็ตามนะไอ้สัส
Time tide wait for no man, my friend.
ใช่เวลาและการ จัดการนะเพื่อน
But it seems they do wait for a wannabe tough guy who's nothing but a little girl.
ยาก แล้ว อะไรวะ
You're full of it.
และกู ยังไง ว่ากูไม่อยา
So you keep telling me, look, now come on,
กรอแล้ว อะรอแบบรอให้คนแบบมึงทำอะไรสักอย่างคนที่
I promise you,
แม่งทำตัวแบบ
after this, things are never gonna be the same again.
tough guy อะคนอึดๆอะแต่จริงๆแล้วมึงไม่ต่างจากเด็กน้อยโอ้เฮียกูตื่นเต้น
Oh, I'm so excited!
จังเลย
I should have stopped taking those pills ages ago.
กูคว รจะหยุด
Yeah, right.
กูควรจะหยุด
Whatever you say, Gary.
กินยานั่นได้แล้วไอ้เฮียกูพักไอ้ยกูแปลไม่ทันไอ้เฮียแม่งพูดเร็วแบบคนสมาธิสั้นไอ้สัสเอาเป็นว่ามันเริ่มแผลงฤทธิ์แล้วไอ้เฮียแกรี่อะไม่ได้ล้อเล่นเลยนะมันแผลงฤทธิ์จริงๆมันน่ากลัวมากไอ้แกรี่อะคนแบบแกรี่แม่งโคตรน่ากลัวเลยแต่สภาวะไอ้แกรี่แม่งเหมือนกูโคตรเจ๋งอะกูไม่คิดว่ากูจะเหมือนตัวละครตัวเนี้ยแล้วมึงจะพากูไปไหนวะเนี่ย
อืม
Hey, idiots! Jimmy's gonna kick your ass!
เฮ้ เฮ้ พวกโง่
Right, Jimmy?
จิมมี่จะเตะตูดพวกมึงอะใช่ปะจิมมี่อ๋อ
สัตว์โยนขี้มาให้กู
พากูไปทำอะไรก็ไม่รู้ Get me in trouble ว่ะไอ้สัสแล้วไอ้เหี้ยเลือดของไอ้แกรี่มันเยอะมากเลยนะเว้ยแล้วแกรี่มันต่อยเก่งด้วย
อืม
ไอ้ที่นี่มึงมาทำอะไรเนี่ยเอาจี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมแกรี่มันเก่งมากเหี้ยแม่งโคตรน่ากลัวน่ะมันเหมือน NPC ที่ดูเหมือนจะเป็นมิตรแต่จริงๆแม่งพกมีดมาเนี่ย GTA ไอ้เหี้ย
อ๋อเออ
โอเคไปได้ละไปแล้วก็อ้าวโอเคการต่อสู้จบลงแล้วไม่มีอะไรสนุกสนุกให้ดูแล้วมึงจะจ่ายเงินเป็นร้อยทำไมเพื่อไปดูการแข่งขัน MMA ในเมื่อมึงมาดูคนต่อยกันในรถไฟฟ้าก็ได้
ก็ถูก
จ่ายแค่20 บาทเอง
This is a little different from how I
เผลอๆไม่ถึงด้วยไม่เผลอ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 ๆเพิ่มมานิดหน่อย
อืม
I think that switch over there.
ได้ดูนานด้วยฮะ
จริงดูได้ยันตลอดดูได้ตลอดทางอ่ะเหี้ย <laughs> ดูได้ยันจดอ่ะ
Over here!
จิมมี่มาตรงนี้มันต้องมีเลยนะแต่ไม่เป็นไรเว้ย
That cage wasn't locked before.
โอ้ มันไม่เคยโดนล็อกมาก่อนเลยนะตรงๆโอเคอ๋อต้องใช้ slingshot แล้วล่ะ
There has to be a way to get into the cage.
ใช่ปะ
กูไม่รู้
ไม่น่าใช่
How about you climb through that hole and press the switch?
ปีนเข้าไปอ๋อตรงนู้นตรงนู้นกูไม่ทันสังเกตมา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 
Come on, do something. Not here, follow me.
ไม่ใช่ตรงนี้ตามกูมาทำไมประตูมันเปิดไม่ได้วะ
We can't get in How can we get the switch?
ลงไปในนั้นไม่ได้ อ๋อ
Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch. Would you hurry there, Jimmy?
เออ เร็ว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 หน่อยจิมมี่ เร่งกูอยู่นั่นแหละไอ
Now here's an old switch I used to...
สัตว์
Whoa!
อันนี้น่ากลัวนะเนี่ย
Live wires! Looks like I'll have to hold this down.
เออ
Switch.
มันย่อได้เว้ยเกมเนี้ย
I could use that.
อันนี้น่ากลัวอยู่นะเนี่ย โดนไฟฟ้าช็อตนี่มึงอาจตายได้เลยนะ
Almost there.
ใกล้จะถึงแล้ว
A steam leak.
โอ้
I've heard of those happening all over the place.
ฟักทอง เฮ้ยชิ้นส่วนวิทยุ
Oh, fire extinguisher in plain view. Maybe that.
ไอชิ้นส่วนวิทยุนี่เราเอาไปใช้เพื่อไอ้นี่ได้เว้ยหัวปลดล็อกหัวฟักทองเอาไปใช้เพิ่ม skill ในการต่อสู้ใหม่ได้เว้ย ทำไงดีวะ
จริง
Oh, there's a fire extinguisher in plain view. Maybe that can be used to cool the furnace.
อ๋อนี่นี่นี่
Oh, there's a fire extinguisher in plain view. Quick, before it heats up again.
โอเคหยุดทำงานละ แก๊สไม่ ท่อแก๊สมันรั่วเว้ยแล้วมันบังทางเข้าพวกเรา อืมแล้วแก๊สเหมือนจะแรงมากมันอันตรายซึ่งก็ดีละ โหมีอะไรบ้างวะเนี่ย กูไม่รู้นะมันจะกลับมาด่านนี้ได้อีกหรือเปล่า
อืม
It's right down there.
เฮ้ย อะไรวะน่ะ คือกูอยู่ในท่อระบายน้ำนี่
So, Jimmy boy, here we are, the hole.
ก็จิมมี่บอยเราอยู่ตรงนี้ แล้วใน
The place where this school separates the men from the boys, the wheat from the chaff, and all that nonsense.
รูหนู ที่ที่ เราจะได้ เขาเรียกว่าไงนะ ดูการแข่งขัน
Okay, so what's that got to do with standing up to people, keeping them in line?
แล้ว กูต้องทำอะไรกับ ไอ้คนที่มันกำลังดูกู อยู่อะ
This is where I stand up to you, my friend.
นี่ คือที่ที่กู จะพูดกูจะยืน
What are you talking about?
อยู่ ต่อหน้า มึง
I know you hate me, Jimmy boy.
อะไร ของมึงวะ กูรู้มึง เกลียดกูจิมมี่
I know you said all that stuff about me behind my back.
แต่ กูรู้ว่ามึงแอบพูดอะไร
What are you talking about?
ลับหลังมึงพูดเรื่องเหี้ยอะไร
Don't play innocent with me.
เนี่ยเอ้ยอย่ามาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
You want to run this school?
มึงอยากจะ เทคโอเวอร์โรงเรียนนี้
I want to run this school.
เองกูก็อยาก run เหมือนกัน
Only one of us is gonna make it.
และมีแค่เรา คนใดคนหนึ่งเท่านั้นที่จะทำได้และมันจะต้องเป็นกูเท่านั้น
And it's gonna be me!
อะไรวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮีย
Ladies
แล้วใครชวนพวกมึงมาวะเนี่ย
and gentlemen, boys and morons,
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี เด็กผู้ชายและไอ้พวกปัญญาอ่อน
I give you
กูขอให้มึงรู้จักกับรัสเซล
Russell! Oh, man.
โอ้แม่
Gary, now I hate you.
ชอบรัสเซลแกรี่ตอนนี้กูเกลียดมึงละฉันรู้รัสเซล
I know, Russell. Go beat that little jerk who said that nasty stuff to me about your mom and those barnyard animals.
จัดการบัก ห่านั่นเลย มันเคย มันเคยพูดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับแม่มึงให้กูฟังด้วยโอ้ จริงเหรอวะมา
Come here.
นี่
Russell wants vengeance.
รัสเซล อยากแก้แค้น วิธีเอาชนะรัสเซลง่ายๆนะครับไอ้สัตว์
รัสเซล คือ
นี่
ให้มันวิ่งเหรอ อ๋อปาระเบิด
เฮ้ย ไฟเลยเหี้ย ไอ้พวกที่นี่ก็ให้กำลังใจกูดีจังเลย เอาหัวไปโขกกำแพงเล่นๆนะครับ มันไม่ได้ดูฉลาดเลย เฮ้ยอ๋อ อ๋อ It's not gonna be that easy, bro. Not gonna be that easy. ตายซะมึง
You happy now, jerk?
happy หรือยังไอ
Ecstatic!
สัตว์ยังแม่งเอ้ย
I love to watch two morons beat the crap out of each other.
กู อยากจะดูพวกมึง สองตัวสู้กันอย่างนั้นแหละ
Why'd you do it, Gary? I thought we were friends.
เอาละ
<laughs>
มึงต้องการอะไรของมึงเนี่ยกูนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีกนะเนี่ย
Friends?
เพื่อนกันเหรอ มึงกับกู
You and me. I've taken dumps that had more brains than you, friend.
โอ้ แล้วกูมีสมองมากกว่ามึงอีกที่จะเรียกมึงว่า
No.
เพื่อนแม่งอย่างมึง
I'm taking over this school, and you're just a liability.
อ่ะ เดี๋ยวกูจะเทคโอเวอร์โรงเรียนนี้แล้วมึงก็
See you around, moron!
เป็นแค่ไอ้พวกปัญญาอ่อนไว้เจอกันนะไอ้ปัญญาอ่อน
Well done, Jimmy.
ทำได้ดีมากจิมมี่
Yeah, great.
ใช่เยี่ยม แม่งโคตรเสียเวลากูเลยไอ้สัตว์
What a waste of time. You all right, Russell?
เป็นไรหรือเปล่ารัสเซล
Oh.
โอ้
Yeah?
ใช่
Look, I never said anything about your mom
เดี๋ยวฟังนะกูไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับแม่มึงเลย
or farmyard animals.
You didn't?
หรือ สัตว์ในฟาร์ม
No, but I want you to stop bullying weak kids.
ไม่เคยเหรอ ไม่แล้วก็อยากให้นายหยุ
Why?
ดแก้แค้นในพวกเด็กใน
Because there are a bunch of kids around this place who need a beating, and you're picking on the few who don't.
โรงเรียนได้แล้วทำไมอ่ะ เอ้าก็เด็กพวกนี้มัน ไม่ควรจะมาเจออะไรแบบนี้ นี่
So I want you to leave me and him
มึงเพิ่งไป สร้างปมให้เขา
alone.
Oh, okay.
แล้วมึงก็ ไม่ใช่แค่ปล่อยแค่พวกมันด้วยปล่อยกูกับไอ้เหี้ยนั่นไปคนเดียวด้วยโอเคขอโทษรัสเซลไม่ดีเอง
Sorry. Bad Russell.
With Russell pacified, I could be
ไอ้เหี้ยนี่ก็เป็นคนดี นี่หว่า
หลังจาก ที่ รัสเซลได้ยอมจำนน
forgiven for thinking my troubles at Bullworth were over.
ต่อพวกเราแล้วทีนี้โรงเรียนเราก็ดีขึ้นแล้วแล้วเราก็ออกไปจากข้าง
But this place is a rotten onion.
โรงเรียนได้ แล้วเราได้ไปเห็นโลก
Peel off one stinking layer, and there's another even
ภายนอกแล้ว แม่งโคตรเจ๋งเลยเฮีย
อืม
smellier one beneath.
เดี๋ยวกูจะขัดเกลาโรงเรียนนี้อีกรอบหนึ่งเราจัดการพวก Bully ได้แล้วเว้ยต่อไปก็ไปจัดการพวก
Well, Jimmy, word on the street is you're something of a pugilist.
อื่นต่อ อืม จิมมี่ดูเหมือนว่า
No, sir, I never pugilized in my life.
pugilist คืออะไรวะ
Really? And that you've been
งั้น
ไม่รู้
saying some entertaining things about me and some barnyard animals.
ใช่เหรอ
No, I never said that.
เคย ทำอะไรเกี่ยวกับอาจารย์ไม่ดีหรือเปล่าไม่เคยครับ
Well, I listen to things, Hopkins. You try and stay out of trouble.
ฟังนะ ฮอปกินส์ พยายามอยู่ห่างๆ
Now go see the cook down in the kitchen.
ปัญหา
Helping her might teach you some humility.
ไปหาเชฟใน
Okay, sir.
โรงอาหารก็ได้เขาอาจจะช่วยอะไรได้นะโอเคครับ
Hey, new kid.
เอ้ยไอเด็กใหม่
You're that guy that beat up Russell.
มึงใช่ไหมคน ที่จัดการรัสเซลแล้วไงวะมีอะไรวะนี่ฟังนะเราชอบการ
So, what's it to you? Hey, listen, we like to box, the noble art and all that.
ต่อยมวยเว้ย เป็นศิลปะการต่อสู้ที่โคตร
Why don't you come down by our gym in old Bullworth Vale?
เจ๋งเลย เออ ทำไมเราไม่ไปที่ยิมของพวกเราบ้างเลยล่ะ
We should definitely hang out.
มึงต้องอยากไป แน่นอนแล้วก็กูได้ยินอะไรหลายอย่างมาจากมึงเลยเออเรื่องของมึง
Yeah, I've heard a lot of things about you. Yeah, whatever. Okay.
โอเค เศร้าเลย Chapter 2เนี่ยเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับพวกลูกคนรวยเว้ยไอ้พวกผู้ดี โดนกูคุมแน่สัส
อืม
แต่เราต้องไป save ก่อน save สำคัญที่สุด ทีนี้ไอ้พวก Bully มันก็จะไม่อยากมามีเรื่องกับเราแล้ว ซึ่งนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และนั่นก็รัสเซล
อ้าวเดนเซล
ถ้าเป็นรัสเซลใน chapter 1คือมันจะมาไล่ไถ่ตังค์เราเนี่ยแต่พอ chapter 2เราสามารถจ้างมันมาเป็นบอดี้การ์ดได้
โอเค
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
แต่ก็เสียตังค์อยู่ดี
ไหน ไหนกูว่าจบ chapter 1แล้วขอทำอะไรนิดหน่อยแล้วกัน
นั่นก็คือ
ก็มีแต่ไปเรียนในเกมอะแล้วก็พอเข้า chapter 2แล้วเราจะสามารถเรียนวิชาถ่ายรูปกับวิชา ภูมิศาสตร์ได้ เพราะว่าคือมันล็อกเอาไว้ไม่ให้เรียนใน chapter 1เพราะว่ามันมีผลสำคัญต่อ chapter 2เออแล้วก็มีอีกวิชาหนึ่งก็คือ
อืม
วิชา ไอ้เนี่ยวิชางานช่างเนี่ยการงานอาชีพ อยากรู้ป่ะมันเป็นไง
โอเค
เดี๋ยวพาไปดูเว้ย ไอ้วิชานี้โคตรเจ๋งเลย มึงต้องรีบไปเรียนละ
จะสักแค่ไหนกันเชียววะ
เออมันจะแค่ไหนกันเชียววะ เออ เกือบแล้วเกือบแล้วเอ้ยมึงทำอะไรกูนี่ไงเออนี่ shop class วิชาการช่างหนึ่ง
Jim, go stand over by the bike station.
เจมส์ ไปยืนอยู่ตรงนั้นเออตรงนั้นแหละไอ้ที่มันซ่อม
Wait,
จักรยานอ่ะ
I don't get to work on cars?
เอ้ยเดี๋ยวนะผมจะไม่ได้ซ่อมรถ เหรอ
Cars are for seniors.
สัตว์รถ
Gotta walk before you can run, boyo.
มันก็เกินไอ้เหี้ย มันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นกันบ้าง มาเริ่มกันเลย
You better try that again, son.
โอ้ เอาใหม่ ยังไงวะกูลืมละ
อ๋อ
Well, you screwed up there, son.
อ๋อ
Try again.
หลุมหลักสุดท้าย ไม่เป็นไรเว้ยไม่ผ่านมันมาซ่อมได้
Maybe you're just not cut out for this.
อะไรวะ
You're pretty useless. Get out of my sight.
กูไม่เข้าใจกูงงไอ้เหี้ยเออไม่เป็นไรเหี้ย เอาไปก่อนแล้วกัน กูงงกับวิชาเหี้ยนี่ หรือกูจะต้องเปลี่ยนมา เล่นในคีย์บอร์ดก่อนวะ
ก็อาจจะใช่
นะ อาจจะ work อาจจะ work